เรากลับมาต่อที่ข้อ 11 กันนะครับน้องๆก็จะเริ่มเป็นทศนิยมคูณกับทศนิยมแล้วนะครับก็จะคล้ายๆกันเลยถ้าเราใช้วิธีลัดนะพี่หมูโน้ตนะครับอันนี้2ใช่ไหมครับกับ1ใช่ไหมเท่ากับ3ตำแหน่งนะครับมาดูข้อ12โน้ตไว้เหมือนกันนะพี่หมูโน้ตทิ้งไว้ก่อนนะครับ1กับ2ใช่ไหมครับก็3ตำแหน่งนะครับ โอเคจากนั้นน้องๆก็แค่เอาตัวเลขมาคูณกันนะครับ613คูณกับ4ใช่ไหมครับ4 3 12 4 1 4ทด1เป็น5 4 6 24นะครับ3ตำแหน่งใส่เข้าไปครับ1 2 3นะกลายเป็น 2.452 ใช่ไหมครับ ข้อ12มาข้อ12จะต้องเป็น905คูณกับ25ใช่ไหมครับ5 5 25 5คูณ0ได้0ทด2 5 9 45นะแล้วก็ที่หลัก10อย่าลืมใส่0นะครับ ลบที่ทดนะ2 5 10นะครับทด1 2คูณ0ได้0ทด1เป็น1นะครับ9 2 18โอเคบวกกันนะครับ5 2 6แล้วก็2ทด1ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ระหว่าง905คูณ25ได้ 22,625 ทศนิยม3ตำแหน่งใส่เข้าไปครับ1 2 3นะกลายเป็น 22.625 นะครับข้อ12นะเรียบร้อยไปดูหน้าถัดไปกันต่อนะครับ ข้อ13ข้อ14พี่หมูโน้ตทศนิยมเหมือนเดิมนะครับ2ตำแหน่งกับ1ตำแหน่งใช่ไหมกลายเป็น3ตำแหน่งนะครับ ส่วนข้อ14 1กับ2ใช่ไหมครับกลายเป็น3ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ แล้วค่อยเอาตัวเลขมาคูณกันนะ1065นะครับคูณกับ32 2 5 10 2 6 12ทด1เป็น13นะครับ2คูณ0ได้0มี1อยู่ข้างบนเป็น1และ2 1 2ลบที่ทดก่อนนะครับ ที่หลัก10บ้างนะครับเป็นเลข3นะ3 5 15 3 6 18ทด1เป็น19นะครับ3คูณ0ได้0ทด1ใช่ไหมครับและ3 1 3นะครับน้องบวกกัน 08 นะครับทด 1 เป็น 4 34,080 นะครับแล้วก็ใส่ทศนิยม3ตำแหน่งเข้าไป1 2 3นะครับกลายเป็น 34.080อันเนี้ยน้องๆตัด0ตรงเนี้ยได้นะครับแต่ตรงเนี้ยห้ามตัดนะ0ตัวท้ายนะครับทางขวาสุดตัดออกได้นะครับหรือ จะเขียนเป็น 34.08 ก็ได้นะครับคำตอบเท่ากันนะมาดูข้อ 14 ข้อ 14 ตัวเลขจะเป็น 2043 ใช่ไหมครับคูณกับ58นะ8 3 24 8 4 32ทด2เป็น34นะครับ8คูณ0ได้0ทด3อยู่8 2 16แล้วก็ที่หลัก10นะครับที่หลัก10นะใส่0ก่อน5 35 5 4 20ทด1 21นะครับ5คูณ0ได้0ทด2อยู่และ5 2 10นะครับ บวกกัน4 9 4 8 1 1โอเคนะครับได้ผลลัพธ์ของผลคูณแล้วนะคือ 118,494 นะครับ ทดในใจทศนิยม3ตำแหน่งน้องใส่กลับเข้าไป1 2 3นะครับอยู่ระหว่าง8กับ4นะได้คำตอบเท่ากับ 118.494 นั่นเองนะครับ ไปที่หน้าถัดไปกันนะครับข้อ15ข้อ16นะครับ อันนี้ ตัวเลขไม่เยอะนะ1บวก1ใช่ไหมครับเท่ากับ2ตำแหน่งนะครับข้อ16ก็เหมือนกัน1บวก1เท่ากับ2ตำแหน่งนะครับเอาตัวเลขมา คูณกันนะครับ ข้อ15คือ31คูณกับ6นะ6 1 6 6 3 18นะครับแล้วทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งในใจ1 2ได้ 1.86 นั่นเองนะครับข้อ15นะข้อ16ก็จะเป็น85คูณ9ใช่ไหมครับ9 5 45 9 8 72ทด4เป็น76ทศนิยม2ตำแหน่งในใจนะครับ1 2เป็น 6 5 นั่นเองนะครับข้อ 15 16 เรียบร้อยแล้วข้อ 15 16 นี้ตัวเลขไม่เยอะนะคูณง่ายหน้าถัดไปครับ17 18 ก็ตัวเลขไม่เยอะเหมือนกันนะครับยิ้มเลยนะตัวเลขไม่เยอะ 1.37 2 ตำแหน่งใช่ไหมครับกับ 0.51 ตำแหน่งได้เป็น 3 ตำแหน่ง นะครับส่วนข้อ 18อ่ะเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ2กับ1นะครับ3 ตำแหน่งในใจนะ เราก็เอาตัวเลขมาคูณกันนะครับข้อ 17 คือ373 137นะครับ คูณ5นะ7 5 3 5 3 5 15นะครับบวก3เป็น18 5 1 5ทด1เป็น6นะครับ แล้วทศนิยม3ตำแหน่งใช่ไหมน้องใส่เข้าไป1 2 3แสดงว่าจุดอยู่ตรงนี้แล้วเติม0ใช่ไหมครับกลายเป็น 0.685 นะครับข้อ18นะครับ514คูณ26นะครับ6 4 24 6 1 6ทด2เป็น8 6 5 30ที่หลัก10นะครับอย่าลืมใส่0 2 4 8 2 1 2และ2 5 10 4บวก0ได้4 8บวก8เป็น16นะครับ2ทด1เป็น3 3 1นะครับคำตอบของผลคูณระหว่าง514กับ26คือ 13,364 นะครับทศนิยม3ตำแหน่งในใจ1 2 3กลายเป็น 13.364 นะครับข้อ18เรียบร้อยแล้วนะไปต่อที่หน้าถัดไปกันนะครับข้อ19ข้อ20นะครับ เขียนก่อนเลย 0.26 มี2ตำแหน่ง 0.7 มี1ตำแหน่งนะครับ กลายเป็น3ตำแหน่งในใจนะครับข้อ20 1กับ2ใช่ไหมครับ ก็3ตำแหน่ง เช่นกันนะครับเอาตัวเลขคูณกันเลยนะครับข้อ19คือ62คูณ7 2 74 6 7 42ทด1เป็น43นะครับ ทศนิยม3ตำแหน่ง1 2 3ใช่ไหมครับใส่จุดเติม0นะกลายเป็น 0.434 นะครับข้อ8นะข้อที่19นะครับข้อที่20นะข้อที่20ต้องเป็น15คูณ4ใช่ไหมครับ15คูณ4นะ5 4 20 4 1 4ทด2เป็น6นะครับคำตอบระหว่าง15คูณ4คือ60นะครับทศนิยม3ตำแหน่งอยู่ในใจนะนับ1 2 3เห็นไหมครับว่าทศนิยมจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ใส่0และก็ตรงนี้ใส่0โอเคไหมครับ กลายเป็น 0.060 นะครับหรืออะไรครับน้องๆจะเขียน 0.06 ก็ได้นะครับ0ตัวสุดท้ายตัดออกได้นะจำได้เนาะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ20ข้อนะครับผลคูณนะแบบฝึกหัดเรื่องของผลคูณทศนิยมนะครับ หัวข้อหน้าจะเป็นการหารทศนิยมบ้างแล้วนะครับว่ามีวิธีการหาผลหารอย่างไรนะครับน้องๆถ้าคนไหนไม่ทันนะครับให้น้องทวนอีก1รอบนะครับวันนี้นะครับพี่หมูไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้ากันครับบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม.1 สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย